จากคอนเซปต์หุ่นยนต์ผู้ช่วยสู่นวัตกรรม Smart Home มีอะไรที่ผู้ประกอบการไทยต้องรู้ ติดตามรายงานวิเคราะห์อุตสาหกรรมโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยที่ NIA InnoTrend EP นี้ค่ะ ในอดีตนะคะมีภาพยนตร์หลายเรื่องมากๆที่ใส่แนวคิดเกี่ยวกับการที่มนุษย์มีหุ่นยนต์คอยช่วยเหลือสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางการทำงานหรือแม้แต่เรื่องของการใช้ชีวิตในบ้านให้สะดวกมากขึ้นนะคะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยหลายๆเรื่องเป็นจริงแล้วกับนวัตกรรมที่เรียกว่า Smart Home ซึ่งในพศนี้เทรนด์ธุรกิจกับ Smart Home จะเป็นอย่างไรผู้ประกอบการเครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีการปรับตัวทันไหมไปดูกันค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าคนซื้อน้อยลงแต่กำไรมากขึ้นทำไมเป็นแบบนั้นต้องบอกแบบนี้นะคะว่าข้อมูลจากรายงานวิเคราะห์ธุรกิจผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพบว่าในปี 2567 นะคะรายได้รวมของธุรกิจผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของไทยหดตัวถึง 1.9% ค่ะเมื่อมีการเทียบกับในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากการที่ตลาดที่อาศัยอยู่มีแนวโน้มหดตัวค่ะแต่แปลกนะคะที่ในปี 2568 คาดการณ์ว่ารายได้รวมของธุรกิจนี้จะกลับมาฟื้นตัว 2.5% สาเหตุหลักๆก็เพราะว่าในปีนี้นะคะมีความต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นจากแนวโน้มไม่ว่าจะเป็นการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นในกลุ่มตลาดอาเซียน และการที่ไทยสามารถส่งออกเครื่องใช้ไฟฟ้าไปยังสหรัฐทดแทนจีนได้มากขึ้นทำให้มีการคาดการณ์นะคะว่าจะได้ยอดส่งออกเติบโตต่อเนื่องถึง 1.7% ค่ะ นอกจากนี้นะคะยอดขายในประเทศก็คาดว่าจะมีการฟื้นตัวอยู่ที่ 4.4% ตามการฟื้นตัวของตลาดที่อยู่อาศัยด้วยค่ะแม้ภาพรวมของอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าในปีที่ผ่านมานะคะจะมีแนวโน้มลดลงแต่ทำไมอัตรากำไรของธุรกิจนี้ยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนั่นก็เพราะว่าผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดใหญ่มีแนวโน้มที่จะเปิดตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำงานร่วมกับเทคโนโลยี IoT มากขึ้นนั่นเองค่ะจึงทำให้สามารถตั้งราคาสินค้าให้สูงขึ้นและนำมาซึ่งกำไรที่เพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคค่ะที่ต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและระบบปฏิบัติการในบ้านแบบ Smart Home เพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานแบบอัตโนมัติและที่สำคัญยังช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในบ้านได้อีกด้วยนะคะ Smart Home หรือบ้านอัจฉริยะเป็นแนวคิดที่นำเทคโนโลยี IoT หรือ Internet of Things มาประยุกต์ใช้กับที่อยู่อาศัยโดยเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านเข้ากับระบบควบคุมอัจฉริยะทำให้สามารถควบคุมและจัดการอุปกรณ์เหล่านั้นได้อย่างสะดวกสบายผ่านสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือระบบควบคุมเสียงค่ะ โดยภายในบ้าน smart home นะคะก็มักจะมีอุปกรณ์พื้นฐานต่างๆ ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ระบบแสงสว่าง เครื่องปรับอากาศ ระบบรักษาความปลอดภัย รวมไปถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น ๆ ที่สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อนั่นเองค่ะ ความนิยมในบ้าน smart home เรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ นั่นก็เพราะเรื่องของไม่ว่าจะเป็น1เลยค่ะ ความสะดวกสบายที่ผู้อยู่อาศัยสามารถควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ภายในบ้านได้จากที่เดียว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามค่ะ 2. ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประหยัดพลังงานค่ะ ระบบอัจฉริยะช่วยจัดการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การปิดไฟอัตโนมัติเมื่อไม่มีคนอยู่ในห้อง หรือจะเป็นเรื่องของการปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้เหมาะสมค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของความปลอดภัย smart home ก็มักจะทำงานควบคู่กับระบบรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะค่ะ ยกตัวอย่างเช่น กล้องวงจรปิด หรือระบบล็อกประตูอัจฉริยะ ที่จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับบ้านของเราได้เสมอค่ะ ที่สำคัญนะคะยังสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการ โดยผู้ใช้สามารถปรับแต่งการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆ ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตนเองได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บ้าน smart home สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับที่อยู่อาศัยได้ค่ะ โดยบ้านที่มีการติดตั้งระบบ smart home มักมีมูลค่าที่สูงขึ้นในตลาดอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าเทรนด์การบริโภคของคนในปัจจุบันและอนาคตค่ะ NIA ในฐานะองค์กรที่เสริมสร้างระบบนวัตกรรมแห่งชาติ ภายใต้บทบาทของการเป็นผู้กำหนดทิศทางนวัตกรรม ซึ่งมีกลไกสนับสนุนสตาร์ทอัพทั้ง 4G ด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Groom Grant Growth Global ที่ได้เล็งเห็นการใช้ประโยชน์จากปัจจัยพื้นฐานของบ้าน smart home เช่นกัน โดยมีการสนับสนุนทุนนวัตกรรมแก่ผู้ประกอบการ อย่างเช่น ทุนนวัตกรรมที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ Mandatory Innovation นะคะที่มีการสนับสนุนทุนนวัตกรรมกับผู้ประกอบการในสาขาธุรกิจดิจิทัล ที่มีการใช้เทคโนโลยีด้าน AI Robotics Immersive and IoT หรือที่เราเรียกกันรวมๆนะคะว่า ARITech ในหลายๆ สาขา ไม่ว่าจะเป็นด้านธุรกิจดิจิทัล ด้านการแพทย์และสุขภาพ ด้านอีคอมเมิร์ซและค้าปลีก ด้านการเกษตรและอาหาร หรือสุดท้ายจะเป็นด้านการศึกษาค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะกำลังเปิดรับสมัครรอบ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ ใครที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 มีนาคมนี้ค่ะ หรือสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nia.or.th ค่ะ ติดตามรายการ InnoTrend Next Steps ประเทศไทยผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่องทาง YouTube ของ NIA Channel แล้วก็ทุกช่องทางของ NIA นะคะ